โอ้ โหลนะครับ ออกมากัดข้างนอกนี่ เดี๋ยวนะครับอืม โอ้ สวยทีเดียวครับตัวนี้ ติดตะขอเดียวนะครับออกมาโฉบเอา นี่ครับ อุ้ย หลุด ดิ้นหลุดอีกแล้วครับ เดี๋ยวนะ นี่ครับ ปลาช่อนนะครับผม มือเลอะเลย ครับ ตัวนี้ไซส์สวยเลยนะครับ กัด สายแก้คันจิ๋วนะครับผม สายแก้คันจิ๋วสีเหลือง ก็ติดตะขอเดียวนะครับแล้วก็ดิ้นหลุดพอดีเลยครับปลาช่อนนะครับ ตรงนี้สภาพหมายนะครับก็จะเป็นเอ่อ เป็นกอสวะเหมือนเดิมครับชายตลิ่งนะครับแล้วก็ตีขึ้น ขึ้นฝั่งนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับค่อยๆลากลงมาไม่ต้องรีบนะครับลากเบาๆเนียนๆนะครับถ้ามีตัวเนี่ยมันตามออกมากัดแบบเมื่อสักครู่นะครับผม โอเคครับการตีขึ้นชายตลิ่งแล้วลากลงมานะครับได้ผลดีมาก โอเคครับ สายแก้คันจิ๋วนะครับผม สุดยอดมากครับ